ใครคือคนดีมีค่า อาจแค่คนธรรมดาฟ้าส่ง เมื่อเกิด
รางวัลจิตวิญญาณธรรมศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม ชมรมเพื่อนโดมริเริ่มขึ้นโดยการนำของท่านดรสันติภาพเตชะวณิชประธานชมรม การเสนอชื่อผู้สมควรได้รับรางวัลในครั้งนี้เราได้รับการเสนอชื่อ จากประชาคมศิษย์เก่าธรรมศาสตร์ทั่วราชอาณาจักรนะครับ โดยผ่านคณะกรรมการสรรหาซึ่งมีท่านศาสตราจารย์ดรสมคิดเลิศไพฑูรย์เป็นประธานกรรมการสรรหา เราจัดมาแล้วสองครั้ง โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นท่านแรกคือท่าน ศาสตราจารย์พิเศษมารุตบุญนาค และปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นท่านที่สอง ศาสตราจารย์ดรนงเยาว์ชัยเสรี ซึ่งปีนี้ ผู้ที่ได้รับการสรรหาและได้รับคะแนนเสียงเป็นเอกฉันท์ทั้งจากกรรมการสรรหาและคณะกรรมการชมรมเพื่อนโดมก็คือท่านอดีตนายกรัฐมนตรีและอดีตประธานรัฐสภาคุณชวนหลีกภัย
ยืนยง เพราะคุณความดี
แซกโซโฟนบรรเลงเพลงพริ้วหวาน สอดประสานเส้นสายสร้างลายศิลป์ เจ้าพระยายิ่งใหญ่ยังไหลริน ธรรมศาสตร์ไม่เคยสิ้นจิตวิญญาณ โอสีตรังต้นนี้ที่เติบใหญ่ ยืนหนึ่งในเรื่องราวลูกชาวบ้าน มีโดมแม่เพาะบ่มอุดมการณ์จึงผลิบานงอกงามด้วยความดี เป็นสสรัฐมนตรีหลายสมัย เทิดประชาธิปไตยธรรมวิถี สู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และหน้าที่ประธานรัฐสภา ด้วยสำนึกหมายชูประเทศชาติ ทุกบทบาทเหลืองแดงสุดแกร่งกล้า ใบมีดโกนอาบน้ำผึ้งชนตรึงตรา คมวาจาค่านิยมแสนคมคาย ท่ามกลางยุคทุกเข็นเย็นลมป่า มิใช่ว่าแนวทางจะห่างหาย แสงดาวแห่งศรัทธายังท้าทาย ส่องประกายนำขบวนมวลประชา แบบอย่างความซื่อสัตย์สุจริต ทุกหน้าที่พร้อมอุทิศจิตอาสา เป็นเสาหลักของระบบรัฐสภา ผู้ยืนหยัดพัฒนาธรรมาภิบาล อดทนให้ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คนจนรอบด้าน บนเส้นทางย่างก้าวมายาวนาน อุดมการณ์แน่วแน่มิแปรปรวน จิตวิญญาณธรรมศาสตร์อันอาจหาญ บรรณาการมอบแด่ลูกแม่ถ้วน ผองเพื่อนโดมรวมพลังโดมทั้งมวล เชิดชูเกียรติคู่ควร ชวนหลีกภัย
ลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญท่านมานิตสุขสมจิตนะครับ ประธานที่ปรึกษาชมรมเพื่อนโดม ได้ให้เกียรตินะครับ อ่านคำประกาศเกียรติคุณ ผู้ที่ได้รับรางวัลจิตวิญญาณธรรมศาสตร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอกราบเรียนเชิญท่านมานิตครับ
คำว่าจิตวิญญาณธรรมศาสตร์ เป็นคำที่มีความหมายที่ดีและกว้างขวาง บางก็แปลว่าจะต้องเป็นคนซื่อตรง ซื่อสัตย์สุจริต
แต่เราต้องอ่านไหมเราจะอ่านไหม
เสียสละเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม
ของผมหมดแต่ผีที่
มากกว่าประโยชน์ส่วนตัว บางก็ว่าต้องเป็นคนที่ยึดมั่นในหลักการการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ต่อต้านเผด็จการในการให้ความสำคัญกับประเด็นความเป็นธรรมในสังคมทำประโยชน์ต่อสังคม เป็นบุคคลต้นแบบพระท่านชวนหลีกภัยเท่าที่กระผมได้ประสบ เท่าที่ได้พบปะสนทนา เฝ้าดูวัดปฏิบัติ ตั้งแต่เริ่มเข้าเรียนที่คณะนิติศาสตร์ เมื่อพศ สองพันห้าร้อยหนึ่ง จนถึงวันนี้เวลาก็ล่วงเลยมาถึง หกสิบห้า ปีแล้ว ผมเชื่ออย่างสนิทใจว่า ท่านเป็นคน ที่มีจิตวิญญาณธรรมศาสตร์ มีสำนึกแห่งความเป็นธรรมศาสตร์โดยแท้ นอกจากนี้คุณชวนยังได้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของท่านศาสตราจารย์จิติติงสพัฒน์ ท่านสอนลูกศิษย์ทุกรุ่นว่า อย่าเอาความรู้ทางกฎหมาย ไปรังแกกลั่นแกล้งคนที่ไม่รู้กฎหมาย และท่านก็ยังสอนต่อไปว่า อย่าเอาความรู้ทางกฎหมาย ที่ได้รับไปจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ไปรับใช้คนโกงและคนชั่ว คุณชวนได้แสดงได้วางตนให้เป็นที่ยอมรับของมหาชน เป็นความภาคภูมิใจของเพื่อนร่วมมหาวิทยาลัย ท้ายที่สุดนี้ในนามของชมรมเพื่อนโดม ขอขอบคุณท่านชวนหลีกภัยที่ยินดีรับรางวัลอันมีเกียรติในวันนี้ และในนามของเพื่อนร่วมรุ่นนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ สองห้าศูนย์หนึ่ง ที่พอจะมีกำลังวังชา และลูกหลานอนุญาตให้มางานวันนี้ได้ นะครับ ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้เป็นรัฐบุรุษในดวงใจ และเป็นกัลยาณมิตรเสมอต้นเสมอปลายตลอดกาลของพวกเราครับ
ขออนุญาตกราบเรียนเชิญนะครับ ท่านชวนหลีกภัยนะครับ ผู้ได้รับรางวัลจิตวิญญาณธรรมศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ขึ้นรับรางวัลด้านบนเวทีครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปนะครับ จะเป็นการแสดงปาฐกถาพิเศษในหัวข้อค่อนชีวิตนักการเมือง โดยท่านชวนหลีกภัย อดีตนายกรัฐมนตรี และอดีตประธานรัฐสภา ในฐานะผู้ได้รับรางวัลจิตวิญญาณธรรมศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอกราบเรียนเชิญครับ
ฟังท่าน มานิตสุขสมจิตได้ กล่าวถึงผมเมื่อสักครู่นี้ ก็อยากจะบอกว่าสิ่งที่ท่านพูดมาทั้งหมดมัน สมควรแก่เวลาแล้ว เพราะว่าเป็นเรื่อง ที่ท่านเล่ามาเป็นเรื่องจริงทั้งหมดนะครับและเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวผมผมต้องขออนุญาตที่จะขอกล่าวพระคุณ กรรมการชมรมเพื่อนโดม ขอบพระคุณกรรมการสรรหา ผู้ได้รับรางวัลจิตวิญญาณธรรมศาสตร์ และก็แสดงความยินดีกับ เพื่อนธรรมศาสตร์ที่ได้รับรางวัล เข็มเกียรติยศในวันนี้ จิตวิญญาณธรรมศาสตร์ที่ได้รับรางวัลครั้งนี้ ผมได้รับเป็นคนที่สามนะครับ อะไรคือจุดเริ่มต้นที่จะเป็นนักการเมือง หนีไม่พ้นธรรมศาสตร์ ระหว่างเรียนปีหนึ่งธรรมศาสตร์ผมไปเรียนปีสองที่เตรียมศิลปากร ด้วยความชอบสองเพื่อเป็นต้นทุนสำหรับฝีมือในการรับจ้างเขียนรูปขายและหารายได้เลี้ยงน้อง เพราะน้องๆเริ่มทยอยเข้ามากรุงเทพผมมีพี่น้องเก้าคนเสียชีวิตไปหนึ่งคนเหลือแปด ทั้งแปดคนได้เรียนหนังสือเจ็ดคน พี่คนที่สองเรียนจบป สี่ ก็จบแค่นั้นเพราะต้องเสียสละเพื่อช่วยแม่กรีดยางช่วยแม่ทำงานพ่อเป็นข้าราชการครูเงินเดือนห้าหกร้อยบาทโชคดีที่อยู่ในเมืองพุทธ ก็เลยได้อยู่วัด ผมอยู่วัดอมรินทร์ข้ามไปมาท่ารถไฟมาธรรมศาสตร์วันละห้าสิบตังค์ครับ สภาพครอบครัวเป็นอย่างนี้ วัดจึงเป็นที่พึ่งพาเพราะหนึ่งไม่ต้องเสียค่าหอพัก สองมื้อเช้าพระฉันเสร็จเราฉันต่อเรากินต่อครับ อย่างนี้ประหยัดมาก ไปกลับวันละห้าสิบตังค์ผมก็มีรายได้พิเศษรับจ้างเขียนป้ายไม่อายนะครับเขียนป้ายห้ามเข้า ได้ยี่สิบบาท ห้ามเข้านิดเดียวได้ยี่สิบบาทยี่สิบบาทนั่งเรือไปกลับธรรมศาสตร์กลับวัดได้สี่สิบวัน สมัยนั้นเขาเหลาชามละหกสลึงแล้วก็เรียนด้วยความกัดจริงว่าเป็นหนี้บุญคุณพระศาสนามากเมื่อจบธรรมศาสตร์แล้วก็ สอบเรียนในเตรียมบัณฑิตระหว่างนั้นก็ว่าความไปด้วยรัฐธรรมนูญปีสองพันสิบเอ็ดเป็นฉบับแรกที่ผมได้ใช้ก็ไปสมัครเข้าพรรคประชาธิปัตย์ พรรคก็ไม่รับ เพราะสอบประวัติแล้วไม่มีใครรู้จัก พอดีผู้สมัครคนหนึ่งถอนตัวเพราะขอเงินค่าสมัครพรรค พรรคไม่ให้ เขาเลยให้ผมลงแทน ผมได้ได้ลงไปสมัครที่ตรังผมก็ใช้ระบบหาเสียงโดยการปราศัย กลุ่มแรกที่เป็นหัวคะแนนเนี่ยครับ ตอนนี้อายุหกสิบกว่าแล้วครับแล้วผมก็พิมพ์โปสเตอร์ เป็นหนี้ค่าโปสเตอร์คุณยอดยิ่งคุณยอดยิ่งครับยืนหน่อยนะครับเจ้าหนี้ผมนั่นคือการเมืองในขณะนั้นที่ไม่มีการใช้เงินบาทเดียวไม่ต้องใช้สลึงเดียวกาแฟแก้วเดียวไม่ต้องเลี้ยงซึ่งคุณปฏิกรว่าทำไมใจแคบกาแฟแก้วเดียวแต่หมายความว่าไม่ต้องมีการให้อะไรตอบแทนข้อชนะที่หนึ่งตกลงมาสิบเอ็ดสมัยครับแต่ว่านั่นไม่สำคัญเท่ากับสิบเจ็ดสมัยห้าสิบห้าปีนั้น แม้จะล้มลุกคลุกคลาน ด้วยอะไรก็ตามนะครับ แต่ว่าแน่นอนที่สุดว่าการได้มีโอกาสทำงานต่อเนื่อง ตลอดมา จึงมีหลายอย่างที่ได้ประโยชน์กับบ้านเมือง ผลจากการเป็นผู้แทนครั้งแรกและเป็นรัฐมนตรีช่วยอภิปรายในสภาในฐานะรัฐมนตรี รัฐบาลนั้นล้มนะครับ แต่คำอภิปรายผมวันนั้น กลายเป็นเรื่องใหญ่ จนกระทั่งคณะรัฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยข้อความที่เขียนไว้นี้พวกเราสังเกตว่าเห็นพ้องกันว่าผู้อภิปรายได้ยอดเยี่ยมมีเหตุผลสำนวนโวหารที่ชาวบ้านประทับใจ ก็คือผม สังเกตว่าสมาชิกต่างๆปราศจากคุณธรรมทางการเมือง อย่างไรก็ตามเมื่อพวกเราฟังอภิปรายของคุณชวนหลีกภัยและจากการสดับรับฟังวงการทั่วไปทำให้พวกเรามีความหวังขึ้นว่าสภาผู้แทนราษฎรยังมี นักการเมืองที่มีความสามารถดีเด่น มีคุณธรรมทางการเมือง มีคุณอุดมการณ์ทางการเมืองอย่างแน่วแน่ สร้างชาติบ้านเมืองดังเช่นคุณชวนหลีกภัย ที่จะสามารถต่อสู้กับกลุ่มธรรมทั้งหลายได้ พวกเราจึงขอส่งปรารถนาดี นี่ข้อความทั้งหมดนะครับ จดหมายฉบับนี้ลงวันที่เจ็ด เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นี่คือ รางวัลสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิต ท่านศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ ท่านเขียนไว้ว่า ไม่ว่าเหตุการณ์ใดคำพูดใครทำให้คุณชวนปวดร้าวใจขอให้พระท่าน กับ ถือว่าท่านเป็นคนหนึ่งที่เป็นกำลังใจ เพราะเหตุว่าพระท่านเป็นคนมือสะอาด สะอาดจริงๆ รักความบริสุทธิ์ยุติธรรมก็หนึ่ง อีกข้อหนึ่งพระท่านปกครองโดยยึดหลักนิติธรรม Rules of law เพราะพระท่านพูดบ่อยๆ ในฐานะประธานองคมนตรีไม่เกี่ยวข้องการเมือง จดหมายนี้จดหมายส่วนตัว นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น อย่างไรก็ตามนะครับ เรื่องความซื่อสัตย์สุจริตนั้นคงไม่มีข้อสงสัยอะไร เพราะว่าเหตุการณ์ระยะเวลา ห้าสิบ กว่าปีก็ได้พิสูจน์ สิ่งที่เกิดขึ้นสำคัญอันเป็นการตอบสนองต่อ จิตวิญญาณธรรมศาสตร์ ผมเรียนว่างานที่ผมได้ทำ เกิดขึ้นอันเป็นการสนองตอบ เมื่อท่านผู้บัญชาการกล่าวรายงาน ต่อตัวแทนพระองค์ในวันเปิดมหาลัย ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นั้น ถือว่า มหาวิทยาลัย เปรียบเสมือนบ่อน้ำของประชาชนที่แสวงหา ผมเป็นหนึ่งในคนที่ได้รับผลประโยชน์จากบ่อน้ำนั้น ดังนั้น เมื่อผมเติบใหญ่เติบโตจากประโยชน์ที่รับตรงนั้น ผมก็ทำบ่อน้ำเล็กๆให้เยาวชนไทย ผมตั้งอนุบาลชนบท ผมก็ย้ายโรงเรียนมัธยมไปทั่วประเทศ เมื่อมาเป็นนายกรัฐมนตรี ผมก็เปิดมหาลัยเพิ่มขึ้น สิบเอ็ด จังหวัด ไม่มีใครเชื่อว่าทำได้ แต่ใช้ยุทธศาสตร์และยุทธวิธีในการที่ให้ มหาลัยแม่ดูแลนะครับ สิ่งที่ภูมิใจก็คือว่า ทำให้เด็กไทยได้เรียน แต่แม้จะมีมหาลัยไปอยู่หน้าประตูบ้านแล้วก็ตาม พ่อแม่ยากจนลูกก็เรียนไม่ได้ เมื่อเป็นนายกครั้งแรกจึงเกิดนโยบายคยศจากโครงการนี้ ขณะนี้จาก เจ็ดแปดหมื่นคนเมื่อตอนเริ่มต้นเป็นนายกครั้งแรก เริ่มโครงการนี้เมื่อปี สามแปด แล้วในที่สุดขณะนี้ เด็กได้เรียนคยศ หกล้านห้าแสนคนครับ ขอฝากน้องๆเราทุกคนว่าใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้เป็นประโยชน์นะครับ ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์กับส่วนรวมบ้านเมือง และเมื่อเราได้น้ำดื่มน้ำกินจากมหาลัย มีอะไรที่มหาลัย จำเป็นต้องพึ่งพา พวกเราก็หวังอย่างยิ่งว่าเราจะร่วมมือกันเหมือนที่ชมรมเพื่อนโดมได้ปฏิบัติอยู่ครับ ผมขอขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ต่อไปจะเป็นการมอบเข็มเกียรติยศธรรมศาสตร์สามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ โดยในปีนี้มีผู้ได้รับเข็มเกียรติยศทั้งสิ้น สิบสอง ท่านนะคะ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ท่านอำนาจเจริญเจตเจริญรักษ์อัยการสูงสุดค่ะ
สอง ท่านเรวัตจันทร์ประเสริฐ ประธานคณะกรรมการอัยการ
สาม ท่านสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีค่ะ
สี่ ท่านพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
ห้า ท่านเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ
หก ท่านอนุชานาคาสายรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
เจ็ด ศาสตราจารย์ดรอุดม รัฐอมฤตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญค่ะ
แปด ท่านชายนครชัยกรรมการการเลือกตั้ง
เก้า ท่านอนุกูลปีดแก้วปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ
สิบ ท่านพรทิพาสวัยสุวรรณวงศ์อดีตเลขาธิการสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ
สิบเอ็ด ท่านวินิตศิลามงคลนายกสภาวิชาชีพบัญชีในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ
และ สิบสอง ท่านประดิษฐ์ประสาททองศิลปินแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาขาศิลปะการแสดง
รู้ทุกข์ รู้ธรรมรักถิ่นเสียสละ เพื่อแผ่นดิน ไว้ชื่อลือไทย
แม้ทางมีอุปสรรคเพียงใด ไม่เคยท้อใจ
ไม่เคยท้อเลย ยังมั่นคง ดังฟ้าเชิดฉาย ดวงตะวัน
นี่คือนี่คือคนดีคนดีคนที่มีค่า ปรารถนาให้รุ่งเรืองสมดังจิตสุขสมจริงด้วยสมองสองแขนเพื่อแผ่นดิน ฝากความดีพร้อมพลีชีวิต เพื่อเมืองไทย นี่คือนี่คือคนดีคนดีคนที่มีค่า ปรารถนาให้รุ่งเรืองสมดังจิตสุขสมจริงด้วยสมองสองแขนเพื่อแผ่นดิน ฝากความดีพร้อมพลีชีวิต เพื่อเมืองไทย ฝากความดีพร้อมพลีชีวิต เพื่อเมืองไทย เพื่อเมืองไทย